ในชีวิตของเราแต่ละวันมีสิ่งที่เรียกว่าเวลาซ่อนเร้นหรือว่า Hidden Time อยู่อย่างมากมายมหาศาล เวลาที่ซ่อนเร้นก็คือเวลาที่เรามักจะใช้ให้หมดไปกับการคิดวนเวียนโดยเปล่าประโยชน์ หรือว่าเสพสิ่งที่ทำให้สมองเสื่อม หรือว่าทำในสิ่งที่ไม่เพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของตัวเองเลย ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่ใช้ในการเดินทางไปทำงาน หรือว่าไปทำธุระต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนตัว หรือว่าระบบขนส่งมวลชน เช่น บี ที เอส Subway รถไฟฟ้า ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้ววันละประมาณ สอง ชั่วโมง หรือว่าเวลาในการแต่งตัวแต่งหน้าหลังจากที่อาบน้ำตอนเช้าเสร็จ หรือว่าตอนเย็น โดยเฉลี่ยแล้ววันละประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง หรือว่าเวลาในการคิดวนเวียนเพื่อรอให้ตัวเองหลับตอนกลางคืน ตรงนี้เนี่ยก็จะประมาณวันละ หนึ่ง ชั่วโมง เวลากินข้าวเช้ากลางวันเย็น รวมแล้วเนี่ยก็โดยประมาณนะ หนึ่ง ชั่วโมง นี่ยังไม่นับเลยเวลาที่รอคิว รอคน รอแฟน รอรถ รอเพื่อน รวมแล้วเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้ว รวมแล้วประมาณ สามสิบ นาที หากรวมเวลาทั้งหมดเข้าด้วยกัน จะได้เวลาที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดนะ โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง รวมแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยอย่างต่ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงเลยทีเดียว เวลาเหล่านี้นี่เองที่จะเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย หรือว่าเป็นคนค่าเฉลี่ย นั่นก็เป็นเพราะว่าคนค่าเฉลี่ยมักจะใช้เวลาจำนวนมหาศาลหรือว่าเวลาซ่อนเร้นพวกนี้เนี่ยหมดไปกับการคิดหมกมุ่นถึงอดีต หรือว่าจมกับความทุกข์ที่จริงๆแล้วไม่มีวันแก้ไขเลย บางคนก็ยึดติดอยู่กับความสุขที่มันผ่านมาเนิ่นนานแล้ว หรือว่ากังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หรือว่าใช้เวลาเหล่านี้ในการบ่นเจ้านายนินทาเพื่อนบ้าน ดูรูปหรือว่าดูชีวิตคนอื่นในมือถือเขาเรียกว่าส่องนั่นเอง หรือว่าเม้าท์มอยในเรื่องที่ไม่ได้ช่วยพัฒนาตัวเอง หรือว่าแชทกับเพื่อนในเรื่องที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตตัวเองอ่ะมันเจริญงอกงามเลย หลายคนนะเลือกที่จะไม่เอาเวลาที่มีอยู่มากมายเหล่านั้นเนี่ยมาลงทุนกับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือการพัฒนาตัวเอง อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนที่มีผลกำไรตอบแทนคุ้มค่าที่สุดก็คือการลงทุนกับตัวเอง เพราะว่าคุณสามารถพาตัวคุณเองไปได้ทุกที่ทุกเวลา ดังนั้นนะ สิ่งที่มีมูลค่าสูงสุดบนโลกใบนี้ก็คือมันสมองของเราเองของคุณทุกคน จึงไม่แปลกเลยนะที่ว่าเศรษฐีทุกคนไม่เคยใช้เวลาในการสนใจเรื่องของคนอื่นมากกว่าการสร้างสรรค์ชีวิตของตัวเอง ซึ่งความเป็นจริงก็คือทุกนาทีที่คุณเอาไปมองหา เอาไปนินทา เอาไปก่นด่าว่าร้าย หรือว่าพูดถึงคนอื่นในเรื่องแย่ๆ นี่คือทุกนาทีที่คุณสามารถนำมาใช้พัฒนาตัวคุณเองให้ดีขึ้นได้เสมอ